สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้โนโน่อยู่ไหน โนโน่มาอยู่ที่ ทุ่งนา ป๊าป๊าทำอะไร เมฆสวยจังเลย สวยไหมลูก อืมพาโนโน่ไปสวนไปเอ่อไปนาก่อนนะ ไปดูข้าวสิข้าวสวยไหม ข้าวนา ทางไปนาแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับโนโน่จะไปดูนาข้าว ไปปลูกต้นไม้ อ่าถ่ายรูป ถ่ายรูปได้เหรอ ถ่ายรูปได้เหรอ เซลฟี่เหรอ อ่ะยิ้มก่อน โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ อ่าอยู่สวนเด้อ <laughs> แต่ตั้งเถอะ โอเค วันนี้โนโน่อยู่ไหน โนโน่มาอยู่ที่ ทุ่งนา เอาต้นไม้มาปลูกครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล ทุ่งนา นาข้าวโนโน่ ว้าว ไปเดินไปตรงนู้นไปดูบัตเตอร์ไฟเยอะๆไป ป๊าป๊าทำอะไร พ่อ
หลุมปลูกไผ่แล้วก็มะพร้าว
มาดูป๊าป๊าอัน
ดีง่าย
ขุด ดุมต้นไม้เร็ว ฝนตกใส่ดินมันอันนี้อยู่เนาะ
ไปนั่ง
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ไปนั่งนู่นไปนู่นไป เอาเสือมาให้เขานั่งนี่ไป
นี่สาวนุชพาทุกคนมาเบิงอ่าทุ่งนาเนาะมาเบิงนาข้าวเนาะ บรรยากาศตอนแลง ตอนนี้สาวนุชกันย่างมาจนสุดเฮยนาแล้วเนาะตอนนี้อ่าเบิงมาเบิงข้าวเป็นอะไรแล้วบ่ได้มาโดดแล้วเนาะทุกคน มาเบิงต้นไม้แดต้นไม้กะ ตายเมิดยังเหลือแต่ต้นไผ่เนาะที่อันเฮาปลูกไว้ใส่กับคะน้าเนาะจังซี่เนาะ ปลูก ปลูกต้นไม้ใส่หลายเติบเลยทุกคนตอนนั้นนะตอนที่ช่วงฝนตกเนาะ ปีกายเอามาปลูก อันปลูกนานาชนิดด้วยนะมีหลายต้นไม้มีหลายอย่างมีต้นมะม่วงมะมี่จังซี่นะ อ่าต้นขนุนเนาะแล้วก็มีต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็หลายเลยตอนนั้นนะที่สาวนุชเอามาลงเนาะแล้วก็มีอ่าต้นไผ่เนาะ แต่ว่า มาเบิ่งแล้ว ตายหมดเลยทุกคนยังเหลือแต่ต้นไผ่เนาะต้นไผ่แมนยังเหลือหลาย แทบสิยังครบทุกต้นเลยที่เขาเอาลงปลูกไว้เนาะแต่ว่าต้นอื่นหั่นตายเกือบหมดเลยทุกคนต้นมะพร้าวก็ยังเหลือน้อยเดียวเนาะ นี่ แต่ว่านาข้าวของพวกเขาเนาะ จะประมาณนี้ยังน้อยๆอยู่ทุกคนยังบ่ทันอันนี้ปานใด นี่เนาะทุ่งนา อุดรธานีทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาต้นไม้มาปลูกก่อนพอดี โนโน่ โนโน่ <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับโนโน่โนโน่เหนื่อยยัง อ๋อโนโน่เหนื่อยแล้วโอ้ ว่าไง
ไป
โอ้กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านแล้วเหรอ ฮะกลับแล้วโอ้คือกลับไวแท้เดี๋ยวเอาต้นไม้มาลงช่วยป๊าป๊าก่อนโอเค โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคไปไปตรงนู้นเนาะ
ไปดู
ไปเดินไหมโนโน่วิ่งไหม
โนโนวิ่ง
วิ่งวิ่งเก็บหอยไหม
วิ่งวิ่งอีกทอย
อันมีหอยด้วยนะหอยนา
วิ่ง
อ๋อวิ่งเหรอคะไปไปวิ่งไปหาป๊าป๊ากันโอเค
โนโน วิ่ง
เออไปโอเคบ๊ายบายเดี๋ยววิ่งไปหาป๊าป๊าก่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีคือ อ้อนเก่งจังเลย <laughs> ไป อืมป๊าป๊าคุณลุงปลูกต้นไม้ ไง นี่คือต้นไผ่เนาะที่เราปลูกเอาไว้เมื่อปีกายเนาะที่ว่ายังรอดตายเนาะทุกคนก็คือนุชกับแฟนเนาะก็ได้เอามาปลูกหลายอย่างอยู่ก็คือมีมีทุกอย่างเลยอะแต่ว่าเหลือแค่ต้นไผ่เนาะทุกคนแล้วก็แดดแห้งโพดเนาะพูนก็เหลืออยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันเป็นต้นใหญ่เนาะเป็นต้นน้อยๆอยู่ต้นมะพร้าวแดดแห้งหลายมันแห้งแม้มันตายว่ะนี่เนาะสิเอามาปลูกขุดหลุมไม้เอาต้นไม้มาปลูกใส่ <laughs> ต้นนี้สูงแล้วนี่ยังเหลืออันนี้อายุปีหนึ่งเนาะที่เราปลูกไว้ไผ่ที่ยังเหลือ <laughs> รอดตายเนาะต้นมะพร้าวที่เราจะอ่าเอาไปลงหลุมเนาะที่เราขุดไว้นี่ทุกคนอันเอาไว้อยู่เฮือนเนาะแล้วก็ขึ้นสูงหลายก็คืออันรุ่นเดียวกันกับต้นมะพร้าวที่มันตายนั่นแหละทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้อันเราเอาไว้ในเฮือนเนาะก็คือแบบต้นสูงแล้วรากก็ออกยาวแล้วเนาะก็เลยเอาลงมาปลูกอยู่สวนเบิ่งก่อนนะว่าปลูกอยู่นาเอออยู่ทุ่งนาเนาะคือเขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะนี่เนาะเอาต้นไผ่แด่แล้วก็ต้นนั่นมะพร้าวแด่เอามาลงเนาะมื้อนี้ข้าวกะข้าวนากับบ่งามปานใดปีนี้นะทุกคนจะประมาณนี้เนาะข้าวนาของพวกเขาเนาะบรรยากาศตอนแลงตอนนี้ประมาณเอ่อหกโมงแลงแล้วทุกคนที่สาวนุชมาอยู่นาเนาะยามตอนเย็นดูป้าเป้าอะไรมาโอ้โหป้าเป้าปุ๋ยมาด้วยมาปลูกเหรอป้าป้าทำเกษตรนะแล้วน้องรู้จักไหมรู้ไหมคะอือหืออยู่ไหนแล้วอ่าฮะมานั่งดูป๊าป๊าทำงานเหรอฮะช่วยไหมน้องช่วยไหมเอา <laughs> ให้มามิไปช่วยป๊าป๊านะเอาทำไมอ่ะจะได้เสร็จเร็วๆไงฮะโอเคไหมโอเคไปช่วยกันทำเนาะอะไรนะคะ ถึงทางเข้านาโนโน่แล้วครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรปะ
บ้านน้องขุนบ้านน้องอีไข่มั้งหรืออะไรไม่รู้
ว่า อ๋อ วันนี้ชาวบ้านมีขายอ๋อวันนี้ไม่มี เมื่อวานนี้มีอ่าตลาด ตลาดขายของของกินของชาวบ้านเขา อ๋อวันนี้ก็มีนี่ ขายของกินข้างทางหน้าหมู่บ้าน อันนี้น้องอันนี้บ่น้องคุณปะปะ
น้องปูตาขึ้นเขาว่าเขาเรียก
น้องปูตาอ๋อ
ในบ้านน้องขุนข้างในเนี่ย
อ๋อ
ชื่อป้ายเมื่อกี้เขาบอกบ้านน้องขุนเด้อ
สาธุ
อันนี้ศาลอันนี้น้องปูตา
บ้าน เออน้องปูตา อันนี้หมู่บ้านน้องคุณ
อ่านี่น้องขุนบ้านเนี้ย
อืม อันนี้คืออันทางทางที่เข้าไปนาเนาะของ
ทางไม้ไผ่
เราอืมถนน
ถนนดี
ถนนดีถนนไปนาดี <laughs> มื้อนี้ก็จะเอาต้นไม้ไปลงอีก เอาต้นไม้ไปลง <laughs> น้องครับ บรรยากาศถนน ฝนตกใส่ต้นไม้ก็งามงาม <laughs> เขียวหุ่มอยู่
นี่ถนนไปนา
ถนนไปนา อุดรธานี หมู่บ้านหนองขุน
ไปเที่ยวไป ไป ไปเที่ยว
อืม
ใช่ ไปเที่ยวทุ่งนา ไปดูข้าว ข้าวโนโน่นะ
ฟัง
อ่ะดูสิ นี่เลย ทุ่งนา อันนี้ของเขาของของเพื่อนโอ้อันนี้นาวานนี่นี่อันนี้ที่ที่นี่ แต่ของเฮานี่เพิ่นดำเอา ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถนนไปนา <laughs> ถนนไปนาก็งาม <laughs> โดยมื้อนี้เนาะสาวนุชก็สิมา ปลูกต้นมะพร้าวต่อเนาะตอนนี้นุชกำลังหั่น หั่นนั่น เปลือกกล้วยเนาะเอาไปห้องเอาไปห้องอัน ก้นต้นไม้ที่เราปลูกเนาะ คือต้นกล้วยนี่เนาะถ้าว่าเราเอาห้องอันอ่าหลุมเนาะมันจะเก็บความชื้น เวลาที่เราปลูกต้นไม้ใหม่เนาะมันก็สิแบบให้ต้นมันมันงามหั้นนะเออให้มีน้ำชุ่มชื่นตลอดจังซี้นะต้นมะพร้าว เดี๋ยวจะเอาไปปลูกแล้ว
หันหันหันตัวนี้ไปทางพุ่น
อ๋อ
หันได้สิ
ค่ะ
หันเป็นสีได้
ครับ
โอเคป่ะมันอยู่ให้สีเลย
โอเค โอเค ขุดหลุม ขุดหลุมปลูกต้นมะพร้าว ต้นใหญ่แล้วเนาะชำใส่ถุงแล้ว
มาละนี่ให้
หากมันโผล่ล่ะ ชาวสวนนะเนี่ย <laughs> ชาวสวนเก่าเลย
เอาลืมเอานี่ลงเอามา
อะไรนะ
หยวกกล้วยนะ
หยวกกล้วยอ่ะหยวกกล้วยใส่เพื่อความ
เก็บความชื้น
เก็บความชื้น โอ้ใส่เยอะเลยตัวนี้
อืม
อืมทำไมต้องปลูกเอียงอ่ะปะ
มันจะได้ไหมมันจะขึ้นมันจะขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ มันจะสวยใช่
อืม
อืม
มันไปทางทิศตะวันออกนะ
อ๋อ กอดกอดนี่ป่ะนะครับโนโน่ช่วยเหรอ อ๋อโนโน่ช่วยช่วยยิ้มให้ก็พอจุ๊บให้ดูหน่อยโอเคพอละ
พ่อยืม พ่อยืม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 เดี๋ยว
ยืมยืมแป๊บนึง
โน่โน่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพ่อยืม
โนโน่ยิ้มให้ก็พอให้กำลังใจนะคะ อ่า
อ่ะเอาโอเค เอาลูกเอาไป
อ่ะ
อ่าโนโน่เอา
เสร็จแล้วโนโน่ โนโน่มาช่วย
ช่วย
เออโนโน่มาช่วย ช่วยอะไรป๊าป๊า
ช่วยป้าป้า
เออช่วยป๊าป๊าเนาะไม่ใช่ช่วยยุ่งเนาะ
อีจะหีจะ
อืม
หู จะ
ระวังลื่นเด้อลูก
นี่
ค่ะ โอ้โห วิวสวยจัง
นี่
อ่าดูสิโนโน่เก่งไหมโน่ขุดหลุมช่วยเนี่ยปลูกต้นมะพร้าวช่วยเนี่ย อ่า ไปไหนอ่ะ มามาชมวิวก่อน วิวตรงนี้ก่อนไปไหนครับ
จับนี้ไว้ให้หน่อยดิ
บรรยากาศอยู่ อ่าอยู่นาเนาะพระอาทิตย์กำลังสิตกดินทุกคนบรรยากาศตอนนี้คือแบบเย็นสบาย <laughs> ตอนนี้ก็ต้นสุดท้ายแล้วที่จะเอาไปปลูกเนาะ บรรยากาศอยู่อันทุ่งนาเนาะยาวไปฮอดพุ่นนะทุกคนอ่าถึงเสาไฟพุ่นนะ <laughs> เนาะตอนนี้ก็ปลูกมาใกล้สิครบแล้วแหละทุกคนนะ ที่ปลูกไว้ก็จะมีต้นมะพร้าวเนาะนี่ต้นมะพร้าวแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็มีต้นไผ่เนาะที่สนุดเอามาปลูก ฝั่งนี้เรียบๆอันคะน้าไปเนาะปลูกไว้นะ อันนี้ ต้นสุดท้ายไป พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกงามงามทุกคนบรรยากาศกำลังลมเย็นดีตอนนี้ <laughs>
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนุชก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะชมพระอาทิตย์ตกเนาะขอขอบใจสบายดีจ้า บ๊ายบาย